โอโยเราขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักอ้ายเจ็บโอโยเราขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ผมเองgodgageคนเดิมนะครับเพิ่มเติมคือยังไม่ได้แถบชุมชนของ YouTube เลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาบอก10วิธีในการได้ ticket นะครับจะมีวิธีไหนกันบ้างเนี่ยก็ไปติดตามชมกันได้เลยครับ วิธีแรกเนี่ยก็สุดแสนจะง่ายนะครับนั่นก็คือการขุดได้เองขุดจาก field เนี่ยแหละ field ธรรมดาธรรมดาขุดแล้วมันจะได้ ticket เองนะครับผมมีรูปหนึ่งให้ทุกท่านดูนะ นี่อันนี้เป็นรูปที่ผมจะให้ทุกท่านดูนะครับตรงนี้จะสังเกตเห็นได้ว่าผมได้ตั๋ว1ใบมาจาก coconut field นะครับคืออยากจะบอกว่าผมขุด coconut field อยู่ดีๆเนี่ยตั๋วไม่ก็ผุดขึ้นมาจากดินเองเลยนะครับมันเหมือนว่ามันเป็นโอกาส drop มากกว่าซึ่งโอกาส drop ตั๋วจากการขุดธรรมดาเนี่ยก็น้อยมากๆเลยนะไม่ค่อยพบเห็นเลย โอเคนะครับสำหรับวิธีที่2ก็คือการเดินเก็บตั๋วจากจุดต่างๆภายในเกมนะครับ ขอบอกเลยนะครับว่าวิธีนี้เนี่ยได้ตั๋วค่อนข้างที่จะน้อยนะครับเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างสักประมาณ
Okay.
2-3 จุดให้ทุกท่านเห็นนะครับจุดแรกคือข้างบน Pineapple ตรงนี้ มันจะมีตั๋วให้เก็บอยู่นี่นะครับตรงนี้เลยส่วนจุดที่2ครับก็คืออยู่ใน HQ ของสีแดงนะครับทุกท่านต้องมายืนข้างบนนี้นะมันถึงจะเห็นนะเว้ยทุกท่านจะเห็นร่องประมาณตรงนี้นะครับเนี่ยเมื่อกี้มันจะมีโทเค็นอยู่วิธีการไปก็ง่ายๆนะครับให้ทุกท่านปีนขึ้นมาตรงนี้นะเว้ยแล้วก็กระโดดติด กับบอร์ดโดดติดกับบอร์ดอย่างนี้นี่นะครับทุกท่านมันจะเป็นโทเค็นอยู่ในร่องนี้นั่นเองเนาะ ส่วนสำหรับจุดที่3นะครับมันจะอยู่ในห้องครับ นี่มันจะอยู่ตรงนี้เลยอยู่ข้างๆตรงนี้เลยนะครับก็มาเก็บกันได้นะจะยกตัวอย่างแค่ประมาณ3จุดพอนะครับ โอเคครับสำหรับวิธีที่3เนี่ยก็เป็นวิธีที่ง่ายมากๆเลยนะครับแค่ทุกท่านต้องรอเวลานั่นก็คือการใช้ well clock นั่นเองนะครับซึ่งไอ้ well clock เนี่ยมันจะใช้ได้ทุกๆ1ชั่วโมงนะครับเมื่อเราใช้ well clock เราก็จะได้ buff กับตั๋วมานะครับซึ่งข้อดีของ well clock เนี่ยมันก็คือจำนวนตั๋วที่ทุกท่านจะได้เนี่ยเท่ากับจำนวนครั้งที่ทุกท่านใช้ well clock หมายความว่ายังไงหมายความว่าพอทุกท่านใช้ well clock ครั้งแรกเนี่ยทุกท่านก็จะได้ตั๋วมาแค่1ตั๋วถ้ากดใช้ครั้งที่2ก็จะได้มา2ตั๋วนะครับถ้าใช้ครั้งที่3ก็ได้มา3ตั๋ว โอเควิธีที่3จบไปแล้วเรามาต่อกับวิธีที่4รัวๆกันเลยนะครับวิธีที่4นี่ก็คือง่ายอีกแล้วก็คือทำ quest ไปเรื่อยๆนั่นแหละมันจะมี quest ของหมีบางตัวนะครับที่จะให้ตั๋วเราด้วยอย่างเช่น quest ของ Black Bear Brown Bear Polar Bear แล้วก็ Cyan Bear ประมาณ4ตัวเนี้ยที่ผมจำได้อะมันจะให้ตั๋วด้วยนะครับซึ่งตอนนี้ผมก็มี quest ของ Polar Bear อยู่เดี๋ยวลองเก็บที่ Mushroom Field แล้วไปส่ง quest กันดูดิว่ามันจะให้ตั๋วเราไหม Polar Bear จ๋าส่ง quest หน่อย อ๋อคือเรามาดูกันนะครับว่าผมทำ quest Polar Bear เสร็จเนี่ยมันจะให้ตั๋วเราไหมนะ ย่าเห็นไหมได้มาตั๋วหนึ่ง โคตรเยอะ สำหรับวิธีที่ 5 ครับก็คือการ summon Honey Storm ซึ่งไอ้ Honey Storm เนี่ยมันจะมีโอกาส drop ตั๋วด้วยนะครับ แต่ว่ามันค่อนข้างที่จะ drop น้อย summon หนึ่งครั้งก็ drop มาแค่ประมาณตัว 2 ตัวแค่นั้นเองนะ ข้าขอใช้สิทธิ์ summon Honey Storm cooldown 4 ชั่วโมง ดูดิแม่งจะ drop ตั๋วให้ผมไหม มองหาตั๋วอย่างเดียวเลยนะครับ ตั๋วจ๋าอยู่ไหน เอ้ย ตั๋ว ปกติมันอย่างน้อยมันต้องออกสักใบหนึ่งสิ นี่ไม่ออกเลยนะครับ <laughs> คือผมอัดคลิปทีนี้แม่งไม่ออกเลยเหรอ คือปกติมันจะออกนะครับ ถ้าใครเล่น Bee Swarm ก็จะรู้ดีนะว่า Honey Storm มัน drop ตั๋วด้วย ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นใจให้ผมนะครับ โอเคนะครับสำหรับวิธีต่อมานั่นก็คือการ summon Meteor Shower นะครับ ก็คือเป็นฝนอุกกาบาตนั่นเองนะครับ ซึ่งในการ summon แต่ละครั้งเนี่ยทุกท่านต้องมีผึ้งระดับ mythic จำนวน 3 ชนิดก่อนนะครับ ถึงจะ summon ได้เนาะซึ่งตอนนี้เนี่ยผมขอบอกเลยครับว่าผมมีผึ้งระดับ mythic แค่ 1 ชนิดเท่านั้น ขาดอีก 2 ชนิด ไม่โคตรหายากนะเว้ย โอเคนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรเนาะเดี๋ยวผมจะลองทักหาคนในดิสผมดูนะครับ ว่าใครสามารถ summon อุกกาบาตให้ผมได้บ้าง โอเคนะครับทุกท่านหลังจากที่ทัก Discord ของผมไปแล้วเนี่ยก็มีคนจำนวน 100 ล้านคนพร้อมหน้าพร้อมใจ เปิด Mythic Meteor Shower ให้ผมนะครับ โอเค ผมได้มา 1 คนแล้ว เอ้ย เขาอยู่ไหนวะ โอเค เปิดเลยคุยกับเขาเรียบร้อยแล้ว โอเคครับเขาเปิดแล้วนะ เดี๋ยวจะลองตรงกับ Pineapple Patch ดูนะครับ ดูดีว่าจะมีตั๋วออกให้กูสักหนึ่งใบไหมมันต้องมีมั่งแหละ ออกไหม <laughs> ไม่ออก เดี๋ยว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 มึงจะพร้อมใจกันไม่ออกเวลาตอนกูอัดคลิปไม่ได้นะเว้ย ออกดิ เออ ออกแล้วนี่ไงทุกท่าน ตั๋วออกมาแล้ว ว้าว รู้สึกดีใจ นี่ไง มัน drop มาอีกแล้ว มัน drop ตั๋วอีกแล้วนะครับ โอเค ตั๋วมาอีกหนึ่งใบนะครับ โอเคครับทุกท่าน ก็จบไปแล้วสำหรับปาร์ตี้อุกกาบาตนะครับ ขอบคุณมิวมิคุกกี้ ขอบคุณนมผสมคุกกี้กับน้องพับที่มาร่วมรายการด้วยนะครับ แม่โอเค ก็จบไปแล้วสำหรับปาร์ตี้อุกกาบาตนะครับ วิธีต่อมาก็คือการไปตี monster ภายในเกมนั่นเองนะครับ ตัวแรกคือ spider spider นี่ก็คือจะ drop ตั๋วด้วยนะครับ เห็นไหม drop ตั๋วออกมาแล้ว แล้วก็ตัวที่ 2 ก็คือ werewolf นะครับ ซึ่ง werewolf ก็ไม่โหลด มึงเทาทั้งตัวอีกแล้วเอาตั๋ว โอ้ นี่ไงเมื่อกี้ได้ตั๋วมาด้วย ได้ตั๋วกับได้กาวมาด้วยนะครับ จริงๆ เนี่ยมันจะมี monster ภายในเกมที่ให้ตั๋วเรามากกว่านี้นะครับ แต่ว่าผมจำไม่ได้ น่าจะเป็นพวก Tunnel Bear King Beetle แล้วก็ Windy Bee นะครับ ต้องบอกเลยนะครับว่า Windy Bee เนี่ยมันก็จะให้ตั๋วเราด้วยนะครับ ซึ่ง Windy Bee มันให้ตั๋วค่อนข้างเยอะเลยนะครับ เพราะว่า Windy Bee อ่ะมันจะมีเป็นเลเวลเลเวลไว้ ซึ่งเราสามารถฆ่า Windy Bee ได้หลายครั้งเลยนะครับ ซึ่งแต่ละครั้งก็จะให้ตั๋วเราสักใบสองใบอย่างเงี้ย มันก็จะได้หลายหลายใบหน่อย แต่มันจะมี monster ตัวหนึ่งภายในเกมนะครับ ที่มันจะให้ตั๋วเราแบบเยอะมากๆอ่ะ นั่นก็คือเจ้าหอยทากตัวนี้นั่นเอง ถ้าใครได้ดู EP ก่อนของผมเนี่ยจะรู้ว่าผมฆ่าหอยทากตัวนี้เราได้ตั๋วมา 50 ใบเลยนะครับ แต่ก็แลกกับเวลาที่เสียไปเกือบจะเป็นชาติ เออเลือดตั้ง 30 ล้านนะครับ เดี๋ยวค่อยมาฆ่าที่หลังแล้วกันขี้เกียจ อ่ะโอเคสำหรับวิธีที่ 7 หรือ 8 ก็จะไม่ได้เหมือนกันนะครับ คือการรอน้องหิ่งนั่นเองนะครับ น้องหิ่งก็คือน้องหิ่งห้อยอ่ะ มันจะเป็นตัวสีเหลืองทอง คือเราต้องรอตอนกลางคืนนะครับ ตั๋วมีโอกาส drop จากเจ้าตัวนั้นนะ ซึ่งโอกาส drop ก็ต่ำมากๆเลยนะครับ เออทุกท่านจากการรอมากกว่า 10 ชาติ แม่งกลางคืนมาสักทีนะครับ หิ่งห้อยมาหรือยังจ้านี่ไงหิ่งห้อย หิ่งห้อยอยู่ตรง spider field นะครับ เดี๋ยวเรามาลองขุดกันนะว่าจะได้ไหมอัดคลิปทีนี่ตั๋วไม่โผล่เลยนะครับ เนี่ยคือมันสามารถขุดตั๋วได้จากไอพื้นที่ที่มันเรืองแสงออกมาเมื่อกี้ครับ เนี่ยเนี่ยเนี่ยเหมือนอันเนี้ย เออเอาเป็นว่ามันสามารถได้ตั๋วจากน้องหิ่งแล้วกันนะครับ แค่มันอาจจะได้ยากแบบยาก โอเคครับ ก็สำหรับวิธีต่อมานั่นก็คือ การไปซื้อตั๋ว ใช่ เอาเงินในเกมไปซื้อตั๋วเลยนะครับ ซึ่งที่ซื้อตั๋วเนี่ย มันจะอยู่ตรง Mountain Top Field นั่นเองนะ เป็นเครื่องกดซื้อตั๋วอย่างนี้เลยนะครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าผมยังไม่เคยซื้อตั๋วเลย นี่เป็นครั้งแรกที่ผมซื้อตั๋ว 1 ตั๋วราคา 100,000ฮะนี่นะครับ โคตรแพง 10 ตั๋ว 1 ล้าน 100 ตั๋ว 21 ล้าน ยังแพง 500 ticket 479 ล้าน เดี๋ยวผมจะซื้อให้ดูนะครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าถ้าผมซื้อครั้งนี้ไปอ่ะ ราคาครั้งต่อไปมันจะก้าวกระโดดแบบก้าวกระโดด 479 ล้าน จาก 479 ล้าน มึงข้ามไป 39,000 ล้าน ไอ้พ่อเก็บเพอะเห็นไหมอยากจะบอกนะครับว่าราคาตั๋วแม่งข้าม ข้ามแบบข้ามมากๆ โอเคครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็มีตั๋วทั้งหมด 3,100 ตั๋วนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะเอาไปซื้ออะไรดีนะครับ โอเคครับทุกท่านสำหรับวิธีนี้ก็ง่ายๆครับ ก็แค่หาตั๋วจาก sprout นั่นเองนะ ก็คือเป็นเหมือนต้นอ่อนนั่นเองนะครับ ต้นอ่อนนี่คือเราสามารถปลูกเองได้เลยนะครับ ทุกท่านครับ แต่ผมไม่แน่ใจนะครับว่า ticket เนี่ยมันได้ทุกต้นอ่อนเลยหรือเปล่าแบบทุกระดับของต้นอ่อนเลยหรือเปล่านะครับ เพราะจากที่สังเกตมาต้นอ่อนระดับแบบล่างๆระดับกากๆสีธรรมดาสีเขียวกับสีเทาๆเงินๆน่ะ มันจะไม่ได้ตั๋วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าต้นอ่อนระดับสีทองเนี่ยมันจะได้ตั๋วหรือเปล่า ใช่จริงด้วย เราจะได้ตั๋วจากต้นอ่อนสีทองขึ้นไปนะครับ
Okay.
แม่โอเค เรามาถึงวิธีสุดท้ายแล้วนะ วิธีสุดท้ายนี่คือเป็นอะไรที่ง่ายมากๆเลยนะครับ แค่กดเข้ามาตรง shop แค่นี้ ท่านก็จะเห็นที่ซื้อตั๋ว1ตั๋วเนี่ยราคา 10 Robux นะครับ ถามว่าแพงไหมโคตรแพงเลยนะเว้ย ตีเป็นเงินก็ประมาณ 2-3 บาทได้นะครับต่อ 1 ตั๋ว แล้วถ้า 1,800 ตั๋วนี่คือ 4,500 Robux แค่1ตั๋วแม่งก็ 10 Robux อะแต่ผมจะไม่ซื้อนะเว้ย เดี๋ยวเมื่อกี้เผลอกด buy แม่ ไหนๆก็จะผ่านเงินแล้วนะครับ แล้วก็ไปผ่านกับเรื่องไร้สาระเหอะ เนี่ยผ่านไปเถอะไอ้พวกเนี้ย เออเหลือ10 Robux <laughs> 10 Robux ซื้อไปเถอะครับ อีกแค่3ตัวเอง กูมาทำอะไรวะเนี่ย <laughs> ไม่แนะนำให้ทำตามนะครับ อย่าลืมพิมพ์ RIP 30 Robux ผมด้วยนะ โอเคครับทุกท่านก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็ถ้าใครมีวิธีอื่นที่หา ticket นอกจากวิธีของผมเนี่ยก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ ผมอาจจะสอนวิธีหาไม่หมดนะครับ เพราะว่าผมก็จำได้แค่นี้นั่นแหละนะ ผมพยายามใช้สมองส่วนขี้เลื่อยเนี่ย คิดวิธีหาตั๋วให้ได้มากที่สุดแล้วนะครับ ถ้าใครมีวิธีที่มากกว่านี้ อยากจะแนะนำผมก็คอมเมนต์มาได้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับ บุย